สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันนะคะ นิดหนึ่งนะคะ สักนิดหนึ่งนะคะ อ่า สักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนนะคะ วันนี้เพจก็ใส่ชุดนะคะ ชุดเป็นเสื้อ อ่า เป็นเสื้อผ้าใยกัญชงนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นใยกัญชง แต่ว่าผ้าดักแด้เนี่ยก็ตัดทรงนี้สวยนะคะ ดักแด้ก็ตัดทรงนี้สวย เดี๋ยวเพจกำลังจะทำนะคะกำลังจะตัดขึ้นมาทรงนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นใยกัญชงอัดผ้ากาวนะคะ ใยกัญชงงานอัดผ้ากาว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นใยกัญชงอัดผ้ากาวนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ใยกัญชงอัดผ้ากาวเสื้อ แต่สำหรับตัวกระโปรงเนี่ยนะคะ ไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ ตัวกระโปรงจะเป็นแบบต้องการความพลิ้วนะคะ ตัวกระโปรงเราต้องการความพลิ้วก็เลยใส่แค่ซับในนะคะ มันจะเป็นผ้าใยกัญชงอัดผ้ากาวของตัวเสื้อ แต่สำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้เป็นผ้าดักแด้ ผ้าฝ้ายดักแด้เหมือนในหุ่นนะคะ ก็จะทำให้เสื้อสวยอีกเหมือนกัน เพราะผ้าจะเป็นผ้าเงา นี่นะคะ ผ้าจะเป็นผ้าเงางามมาก นี่นะคะ ตัวนี้ อ่ะก็มีหลายสีมากเลยนะคะสำหรับผ้าฝ้ายดักแด้ที่จะตัดทรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงปกกล้วยหอมนะคะ ตัวนี้กล้วยหอมแล้วก็ป้ายกระดุมสี่เม็ดนะคะ แต่ความยาวของเสื้อเนี่ยเราจะเลยเอวลงมาแค่นิดเดียวนะคะ ความยาวของเสื้อจะเลยเอวลงมาแค่นิดเดียว นี่นะคะ ส่วนตัวกระโปรงนะคะ เราต้องการให้เขาพลิ้วนิ่มนะคะ พี่เอกก็เลยไม่อัดผ้ากาว แต่ถ้าใครชอบอัดผ้ากาวก็ได้ ตัวนี้จะใส่แค่ซับในนะคะ ใส่แค่ซับในนะคะ อ่า นี่นะคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆท่านใดเข้ามา วันนี้เรามาพบกันนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ อ่า เรามาพบกันมาแนะนำมาแนะนำสินค้ากันมาแนะนำชุดสวยๆกัน ว่าตัวที่น้องใส่เนี่ยนะคะ เป็นผ้าใยกัญชงนะคะ ใยกัญชงอัดผ้ากาว อ่า ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยอยากได้เป็นผ้าฝ้ายดักแด้เหมือนในหุ่นนะคะ ผ้าฝ้ายดักแด้เหมือนในหุ่น ตัดทรงนี้เสื้อทรงนี้ก็จะสวยเป๊ะอยู่ทรงเลยนะคะ สวยเป๊ะอยู่ทรงมาก เพราะเพราะผ้าของเขาเนี่ยจะเงาเงาพออัดผ้ากาวแล้วมันจะสวยมากเลยนะคะพี่ๆอ่า ตัวนี้สามารถที่จะทำเป็นคอฮาวายนะคะ ได้อีกนะคะ เป็นปกฮาวายได้อีก นี่นะคะ ส่วนแขนตัวนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะไม่ชอบแขนทรงตุ๊กตา เราก็ทำเป็นแขนตรงๆธรรมดาก็ได้นะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นแขนตุ๊กตา ทำรัดไปนิดนึงนะคะสำหรับแม่ค้านะคะ กะว่าจะผอมนะคะ กะว่าจะผอมนะคะ แล้วก็ทำเป็นทวิตขึ้นไป ช่วงแขนเนี่ยก็จะยกจีบนิดนึงนะคะ ตัวนี้ เป็นไงบ้างคะพี่ๆท่านใดเข้ามาทักทายกันได้นะคะ อ่านะคะ วันนี้ก็มีพี่ๆหลายคนนะคะ ที่สนใจที่หน้าเฟซหน้าเพจมากเลยนะคะ เวลาที่เพจใส่ชุดไปเนี่ยก็มีหลายท่านนะคะ ที่สนใจมากเลยนะคะ อ่านี่นะคะ อ่า วันนี้ก็จะมาให้ชมนะคะ แล้วก็มาแนะนำมาบอกว่าผ้าอะไรเป็นยังไงนะคะ ยังไม่ได้มามีอะไรมายกขายนะคะพี่ๆให้มาชมกันว่ามีผ้าอะไรเป็นยังไงบ้าง แต่สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าดักแด้นะคะ ดักแด้มันแตกต่างยังไงกับผ้าฝ้ายกับผ้าใยกัญชงอ่าดักแด้เนี่ยเขาจะเป็นงาน งานทอมือและเป็นผ้าเลื่อมๆนะคะ เป็นผ้าออกเงาๆไม่ใช่เลื่อมๆมันจะเป็นคล้ายไหมนะคะ ทุกคน มันจะสวยงามมากนะคะสำหรับดักแด้นะคะ นี่สีนี้ยิ่งสวย ตัวนี้จะเป็นหางปลาวาฬใหญ่นะคะ ดูก่อนนะคะ ดูก่อน อ่ะ ทีนี้เราก็จะมีแต่เป็นงาน pre-order นะคะที่สาวๆเนี่ยท่านใดอยากจะสวมใส่สวยๆงามๆนะคะ ก็จะมีเป็นเป็นงาน pre-order เรายังไม่ได้มีพร้อมส่งนะคะอ่ะแต่มีผ้าให้ไว้บริการนะคะ มีผ้าไว้บริการ แล้วสำหรับผ้าที่เป็นมัดหมี่ล่ะ ถ้าเป็นมัดหมี่จะตัวนี้นะคะ ผ้ามัดหมี่กับดักแด้เนี่ยจะแตกต่างกันยังไง มัดหมี่จะเป็นผ้านุ่มนะคะ แล้วมัดหมี่ตัวนี้เขาจะหมักโคลนให้ด้วยนะคะ มันจะเป็นผ้านุ่มสวยมากเลยทุกคนนะคะเนี่ย นี่นะคะ มัดหมี่ตัวนี้ถ้าเราจะตัดทรงกระโปรงย้วยนะคะ เราไม่ต้องอัดกาวก็ได้นะคะ เราใส่แค่ซับในนะคะ ใส่แค่ซับใน แล้วก็อัดกาวตัวเสื้อก็ได้ ถ้าเราต้องการกระโปรงย้วยนะคะ กระโปรงย้วยลายตะขอเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกว่ามันมีความสวยมีดีเทลอะไรอีกอย่างหนึ่งอ่าเพราะว่าถ้าส่วนมากเนี่ยเราจะตัดแต่ลายตะขอตรงๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราให้มันอยู่ในโหมดของตะขอที่มันเป็นผ้าเฉลียงอ่ะทุกคนคิดดูนะคะ สวยมากนะคะตัวนี้ นี่นะคะ อ่ามันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะได้ประมาณนี้ ความย้วยของเขานะคะ ผ้าถุงหนึ่งชิ้นเนี่ย เราก็จะได้ความย้วยครึ่งวงกลมนะคะ ได้ความย้วยครึ่งวงกลม อ่านี่นะคะ แต่ถ้าหลายคนบอกว่าอยากจะได้แบบย้วยบานเยอะๆ ย้วยเต็มวงกลม อันนั้นต้องใช้ผ้าสองชิ้นนะคะ ผ้าสองชิ้นแล้วก็เหลือเหลือเหลือของเขาเนี่ยไปทำเป็นตัวเสื้อได้นะคะ แล้วก็ใช้ผ้าสองชิ้นมันจะบานเยอะมาก อันนั้นคือเต็มวงกลมเลยนะคะ นี่นะคะตัวนี้ ลายสวยมากทุกคนนะคะ ลายสวยมาก ตอนนี้ตัดทรงนี้นะคะ ทรงย้วยเนี่ยมันใส่สบายมากเลยนะคะ พี่เอ๋ชอบมากเลย อ่ามันใส่สบาย มันทำให้เรารู้สึกสบาย มันไม่ติดนะคะ ไม่อึดอัดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่ทรงสอบเนี่ย อ่าเราเป็นคนที่แบบว่าจะมีสะโพกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกลุกรู้สึกนั่งเนี่ย เออรู้สึกแบบมันจะมันจะติดติดนะคะ ติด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 ช่วงขาอะไรอย่างเงี้ย อ่านี่นะคะ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้จะออกโทนม่วงนะคะ แต่ลายของเขาเนี่ยจะเป็นลายของ อ่า เป็นสอดหลองนะคะ เป็นสอดหลองแบบนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูย้วยของของมัดหมี่นะคะ ย้วยของมัดหมี่ก็จะเป็น อ่า อ่า ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นย้วยแบบมัดหมี่นะคะ ตัวนี้ มันจะผิวสวยมากเลยนะคะ ถ้าเป็นมัดหมี่นะคะ นี่เลยจะเหมือนกระโปรงตัวนี้เลยนะคะ อ่า ผ้าสวยงามมากนะคะ ผ้ามีให้เลือกเยอะมากถึงสองร้อยชิ้นนะคะพี่ๆอ่านะคะ มีให้เลือกเยอะถึงสองร้อยชิ้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับผ้าสวยๆของเราเนาะ เพราะว่าอ่าทางร้านเนี่ยเราก็จะอัปเดตลายผ้าเนี่ยลง story หรือว่าจะลงที่หน้าเพจหน้าเฟซตลอดนะคะ ใครที่สนใจลายผ้าสวยๆก็สั่งได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้มายกผ้าให้ชมนะคะ มาแนะนำผ้า แต่ถ้าเป็นผ้าพื้นเนี่ยก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง อ่าอันนี้จะเป็นผ้าพื้นนะคะ พื้นดักแด้นะคะ พื้นดักแด้เนี่ยก็จะสวยงามมากทุกคนนะคะ พื้นดักแด้ก็จะสวยงาม โดยเฉพาะสีนี้นะคะ สีนี้จะเป็นสีเขียวมะนาว นะคะ ถ้าใครที่จะสั่ง pre-order นะคะ ตัวเสื้อตัวเล็กแบบนี้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายดักแด้เนี่ยก็มีทุกสีนะคะ มีทุกสีเลยนะคะ ช่วงนี้สามารถที่จะ pre-order ได้เลยนะคะ อ่า pre-order เนี่ยทุกคนสามารถแจ้งไซส์ได้นะคะ แจ้งไซส์เข้ามา เป็นไซส์ของลูกค้าคนต่อคนนะคะ ที่เราตัดให้นะคะ เราจะตัดให้เป็นของเราเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าอ่ามี pattern ที่เป็นไซส์อยู่แล้วนะคะ เราจะตัดให้แต่ละไซส์นะคะ แต่ละไซส์ของแต่ละคน นี่นะคะ สีนี้สวยนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีออกโทนโอรสหวานๆนะคะ โอรสหวานๆอมชมพูนะคะ สวยมากเลยตัวนี้นะคะ สีนี้ อ่าสำหรับใครที่จะสั่ง pre-order ก็สอบถามรายละเอียดที่ทาง inbox ได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะพี่เอกก็ขออ่าฝากคอร์สออนไลน์ด้วยนะใครที่เข้ามาติดตามแล้วก็สอบถามเข้ามาในเรื่องของการอยากอยากสร้าง pattern เป็นนะคะอยากสร้าง pattern เป็นอยากตัดกระโปรงแบบบานๆอย่างนี้ใส่สวยๆหรือว่าทั้งหมดนะคะในคอร์สแรกเนี่ยเราให้ทั้งหมดสิบตัวนะคะแบบ pattern กระโปรงนะคะของสมัยนิยมนี่แหละร่วมสมัยนิยมนี่แหละนะคะพี่เอกก็จะเชิญนะคะเพื่อนๆสาวๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มปิดนะคะเราก็จะสอนสิบแบบเราสามารถเข้ามาเรียนซ้ำๆได้ตลอดเวลานะคะในคอร์สนี้นะคะในคอร์สของกระโปรงแล้วก็มีคอร์สของเสื้อนะคะคอร์สของเสื้อก็จะสอนวิธีวัดตัววัดสร้างแบบวิธีวางผ้านะคะแล้วก็วิธีเลือกผ้าจนกระทั่งอะไรคะจนกระทั่งเราสามารถที่จะอ่าถ้าเรามีแบบว่ามีความสามารถที่เย็บได้อยู่แล้วหรือว่าดิวกับคนอื่นได้ในการตัดเย็บให้เราแต่เราสร้าง pattern เองสามารถที่จะทำตัวนี้นะคะไปสร้างธุรกิจเอามาขายบนออนไลน์ได้สบายๆนะคะสำหรับความรู้ตรงนี้นะคะเพราะว่าถ้าเรามีความรู้ตรงนี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปสั่ง pattern นะคะจากจากหลายที่ใช่ไหมคะเพราะเราทำได้เองนะคะสร้างแบบได้เองแล้วก็จะมีคอร์สของเดทนะคะตอนนี้เบมีอยู่สามคอร์สนะคะมีอยู่สามคอร์สให้ทุกคนได้ลงอลองเลือกลงดูนะคะว่าจะเอาคอร์สง่ายๆก่อนก็ได้หรือว่าใครที่มีพื้นฐานอยู่แล้วอะตัดเป็นอยู่แล้วสร้างแบบอะไรเป็นอยู่แล้วแต่อยากรู้รายละเอียดว่าอยากจะได้แบบที่เรายังทำไม่เป็นนะคะก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะตอนนี้มีสามคอร์สนะคะพร้อมที่จะเชิญทุกคนเนี่ยไปโรงเรียนได้เลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นะคะฝากไว้สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของอาชีพนะคะในเรื่องของการสร้างการพัฒนาความรู้ของตัวเองนะคะเพราะความรู้นะคะที่มันมีติดตัวอย่างความรู้ในเรื่องของการทำอ่าการทำงานฝีมือแบบเนี้ยนะคะบอกเลยว่า บอกเลยว่าหุ่นยนต์เนี่ยแย่งงานเราไม่ได้เด็ดขาดนะคะทุกคนหุ่นยนต์เขาจะแย่งงานเราไม่ได้นะคะเพราะเขาจะต้องมาคิดวิเคราะห์ถึงความสวยความงามในการสร้าง pattern ในการอ่าใส่จินตนาการใส่ไอเดียลงไปเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยเขาคงทำยังทำไม่ได้นะคะแต่ถ้าใครที่ทำงานที่หุ่นยนต์แย่งงานเราได้อยู่นะคะเราก็อ่าเราก็ต้องระวังระวังนิดนึงนะคะลองหาอาชีพใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะคะสร้างความตื่นเต้นให้เราอยู่ตลอดเวลานะคะอ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนฝากตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสอบถามได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ